ตาบอดมองไปดิ กูนอนอยู่
โอ้โหจับไปหนึ่งหัวฮะจังหวะนี้ แล้ววันนี้เราได้แขกรับเชิญ มาหนึ่งคนไม่นับบังเนนะไม่นับบังเนเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะแขกผู้มีเกียรติที่แบบว่าฝีมือของเขาเนี่ยระดับ diamond ถึงแล้ว rank ของเขาจะอยู่โกนั่นเองเราจะไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใคร
แต่
<laughs> ลาซาด้าด้วยนะมึงขายอ่ะมึงขายเว็บอ่ะ
Protect the bombs.
มี
มีตรงไหนบ้าง
10 seconds left.
เอ้า
เอ้ยตกใจ
กูจะขึ้นไปข้างบน
ตัวอะไรลงมาวะ
5 seconds and counting.
เนี่ยโหตอนนี้ นูปี้ของเราที่เขาไปลงไกลมากเลย เราจะดูดิว่าคือชื่อใครจะขึ้นก่อนระหว่างฟันมากับนูปี้
นะครับจุดเล็กๆตรงนู้นครับคือ ผู้ที่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด
ไม่ว่าใครก็ตามเขาสามารถเผชิญหน้าได้หมด
มาดูเขากัน
เราจะมานั่งดูเขากัน
เสียงอะไรอ่ะ
แต่ครับอุ้ย
เฮ้ย อุ้ย
ศพแรกให้ครับไมโลบิงนะฮะศพแรกที่เขาได้ทำการเก็บไป
ที่จริงเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเขาเอาอยู่เฮ้ยเพื่อนแต่ว่ามีของไหม
เรา เอ้ยวันนี้เรามีของแล้วแต่ว่าของเราแรงนิดนึง
โอเคเอามาเลยได้นั่นแหละของแท้
คือว่าเราใช้เราจะไม่เป็นไรแต่นายจะเมาแทนเอ้ยเดี๋ยว
ก็
โซเฟียมา โอ้โหแอดฝั่งนี้
นี่ไงกูเนียนอยู่โอ้โหจบเลย
เอ้าไม่รู้ไม่ได้มอง
อุตส่าห์นอนเนียนอยู่ข้างบน
นี่ครับเราจะไปจับตาดูการเล่นของ นูบี้กัน
ก็ข้างบน
ตาบอดมองไปดิ กูนอนอยู่
โอ้โหจับไปหนึ่งหัวฮะจังหวะนี้
งงเลยโอ้ย
จัดไป
Friendly, last operator standing.
ครับจัด ไปจัดไปครับจัดไป ใช่มันโลมาแล้วผมยิงไป นิดนึงเฮ้ย defuse
วางแผนแล้วมันวางแผนแล้ว
Mission critical. Bomb defuser activated. Located the defuser. Destroy it.
ถือว่าเป็นตายที่ดีครับตอนนี้ โอ้ไม่มีใครตรงนี้เลย อุ้ย
10 seconds left.
มันตีนเหรอมันตีนกูเหรอฮะทวิตมันยิงตูดกูเมื่อกี้มันมีทวิตอ่ะไม่มีใครวางตรงนี้เลย
เอาเรียกกูหมดแล้วแล้วก็ โล่งอย่างนั้นเลยนะ
เออดี
What the hell ยิงโดนกูจากไหนวะ What the fuck
อันนั้นนั่นนะ
อ๋อหลังแตก
โยกไปก็โยกมา
น็อกน็อกน็อก
โยก โอ้ตาบอด
ห้องเซิร์ฟอะ
ตาบอดโอ้ตาบอด
บีมึงเห็นอะไรไหม
เห็น
ใช่มีน็อกมาจริง
ข้างบนน็อกเล่นแฮชแน่เลย ระวังแฮชลูกพวก
ดูแฮทอยู่
โอ้ what the fuck ถอย ดีกว่า
เข้ามาแล้วดีกว่าลงแฮตจริงด้วย
ใช่อยู่บนแฮท
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่บนเลย
เฮ้ยมันจะ
สองตัวเลยว่ะ drop สองตัวสาว่า
ระวัง drop ห้องนู้น
ยิง
drop บน ยังไม่ drop ยังไม่ drop
มาน้องมาอยู่หลังโล่หลังโล่
เอ้า
What the heck
Op 4 last stop standing.
มาแล้ว drop มาแล้ว เฮ้ยวางอยู่วางอยู่
แผ่นแล้วแผ่นแล้ว
Op 4 is defusing a foyer.
เออ
เออ
อืม
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
แต่แล้ว 3
เอาจริงแล้วใช่ไหม
ก็มาดิครับข้างล่างข้างล่าง ไม่ถึงไม่มีอ่ะ อุ้ยอุ้ย ยิงจากไหนวะ เฮ้ย
Insertion in 5 seconds. Found a bomb. Make your way to
เว่งเว่งเว่ง
เฮ้ยเดินเรียงแถวมันเป็นขบวนเลย
กูรอปาระเบิดแล้ว
เงี้ยว
โอ้โหเต็มเลย
โอ้ยบีไอ้เอ้ยไม่น่าขวางเลยเนี่ย
ไปมาเทเข้าไปเลยเทเข้าไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บได้ไม่เป็นไร
เมื่อกี้แม่งก็ได้แล้ว
ที่นอนอยู่ สวย
4 last.
นั่นน่ะไอวีมึงเข้าไปประตูเสร็จแล้วก็หันซ้ายเลยมันนอนอยู่นั่นแหละ What the fuck
เออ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 
ทะลุไปเลยยิงทะลุไปเลย
นั่นแหละมันนอนอยู่
เออ
You have dropped the defuser.
ตรงริมนั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยเปิดดิเปิดเดี๋ยวค้อนเปิดเอาค้อนเปิด
มากิน อ้าวจับ
เออ
Op 4 eliminated. Friendly mission success.
อยู่ดีๆกูแบบ
สวยจังวะ
อยู่ดีๆกูล่วงกันเลยเนาะ
กูมองกำแพงอยู่ไอ้เหี้ยกระโดดข้ามมาว่าแต่ฟ้า
กูเห็นเนี่ย เออแม่งไอ้นี่แม่งยิงกำแพงอยู่ดีๆไอ้บีมึงกระโดดมาโดน
เถอะ
ศอกเต็ม
ถ้ากูจำไม่ผิดเดี๋ยวแบบเลือดกูเหลือศูนย์แล้วอะแต่แบบไม่กระโดดไปแล้วอะแต่แบบมันยังไม่ล้มใช่ป่ะแล้วมันก็ยืนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ล้มลงไป
โดนศอกจะล้ม โอ้โห
ต้องเธอมาอีกรอบแล้วโอ้โหจังหวะนี้ชั้นสยองเหรอชั้นแรก
Your drone has found a bomb.
ผม
สอง
เออ เหมือนมันเป็นใจอะ ถ้าเชื่อเธอไหมคู่นี้เหมือนมันเป็นใจอะ
จะมาแล้วหนี
ผมต้องรุนพาเกม เออแตก
ไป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  ไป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 
ไอ้ตรงนี้มันเลย
ไป ไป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 
โอ้โหบุกให้ไวบุกให้ไว อย่าช้าอย่าช้า ป๊อกเรียกตีแล้วก็เดินหนี
เซอร์ไพรส์มาต้อง
ยอมใครไม่มีแล้วในห้อง
โอ้ย
เอ้า
Drop the defuser.
ควัน
ไม่ใช่มีกล้อง
C4 แม่งลอยอยู่มองไม่เห็นคน
เฮ้ยมันโดนมามันโดนมา
โอ้โห
เยเค เยเคโรปีตัวนี้ แทเชอร์ตัวนี้แม่งเอาเรื่องเอาเรื่อง เลเจนด์อยู่ข้างหลังเลเจนด์หลังโต๊ะมึงดูเลเจนด์หลังโต๊ะห้องนั้นอะ
ทำไมมึงเคาะลง
Op 4 last operator standing.
โอ้โห
สวย
Op 4 eliminated.
ไม่มีใครหยุดเขาอยู่จริงครับผู้ชายคนนี้
หยุดไม่อยู่ ไม่มีใครหยุดไม่อยู่
อันนี้ buff พลังห้องดำมาเหรอ พลังห้องมืดพลังห้องมืด มันต้องแทชเชอร์เธอไหมอีกรอบ
We need to locate a bomb.
ไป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 
ฟักเด้อ
ชั้นแรกห้องเดิม
Proceed to bomb's location and
เอโคเล่นโดนอยู่อะ
มาหน่อย
เหมือนวิจิวจะออก
อยู่นี่อยู่นี่ไอ้นี่ดินี่ดิเออ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งเป็นบัณฑิตเหรอ ตัวหนึ่งวิจิว
เปิดป่ะแฮทเปิดป่ะดูแฮท
แฮทไม่เปิดแฮทปิดเข้าไปเลยเข้าไปเลย
มันมีโดนเอโคอยู่อะ
ปลาแฮทเจอร์
นี่มันเฝ้าอยู่ตรงหน้าต่างนี้ ฟิล์มเนี่ย
นี่ไงกูบอกหยิบ ADS มาใส่
ไปเข้ามาเนี่ย
ปลา
เถอะ
ฟิวตรงนี้เลย
ไปข้างนอกปลาไปข้างนอก
ไม่มีอ๋อกูมีฟิลนี่หว่า
ปลาโดนเอ้า
เล่นไงล่ะไอ้ควาย
ขนาดกูตาย
มึงวางฟิวตรงข้างตู้น้ำเลย
โอ้ย
วางวางวาง cover
cover อยู่
Initiated. Protect the defuser.
เฟรมอ
เอโคแตก
ชนะบอกเลย
เออจะเอาไปเออ
ตรงไหน
อ๋อตรงข้างไม่ฝั่งซ้ายอ่ะวีตรงหน้าต่างที่มีหน้าต่างเยอะ เออฟ้ามาคุมกันปะ
ขวาตัวนึงขวาตัวนึง
ร้อยอยู่แล้วนะ
Defuser was disabled. Mission failed.
ไม่ได้โชว์ ดีแต่ว่า
โอ้ยต่อ
เฮ้ยไม่ได้โชว์
ให้ชนะก็ไม่ได้โชว์แบบมีคนอยู่หัวครับ
แล้วก็ซูมกล้องไปทางซูมจอไปทางอื่นนะ
<laughs> วีเพื่อน มึงรู้ว่าช่อง BBC อ่ะเขามีไลฟ์สดด้วยนะเว้ย
อะไรนะมีไลฟ์สดด้วยเหรอ
ใช่